โอ้โหรอบนี้ได้เต้าเจี้ยวมาเปรี้ยวน่าดูเลยครับ
เต้าเจี้ยวยายเต้าเจี้ยวบ้านยาย
ใส่น้ำตาลนิดหน่อยครับนะฮะ เพราะว่าได้เต้าเจี้ยวเปรี้ยวมาน่าดูเลย
สวัสดีค่ะ FC ที่รักทุกท่าน ทั้ง FC ในประเทศและต่างแดนค่ะ วันนี้ครัวนิดวีปแฟมิลี่จะมานำเสนอเมนู ผัดเต้าเจี้ยวเปรี้ยวค่ะ เต้าเจี้ยวชนิดนี้เป็นสูตรโบราณโบราณ เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านคนจังหวัดตากค่ะ ตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย ได้ถ่ายทอดมาสู่รุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนค่ะ เชื่อว่าน่าจะมีขายที่จังหวัดตากที่เดียวค่ะ ไม่มีขายตามท้องตลาดจังหวัดอื่นๆ และซุปเปอร์มาร์เก็ตค่ะ ที่มีขายอยู่จะเป็นเต้าเจี้ยวขวด เต้าเจี้ยวเค็มค่ะ วัตถุดิบต่อไปก็คือหมูสามชั้น ล้างน้ำสะอาดแล้วนำมาหั่นเป็นชิ้นๆค่ะ แล้วก็หมูเนื้อแดงสับค่ะ ต่อไปก็เป็น หอมแดงค่ะ ปอกเปลือกล้างน้ำสะอาดแล้ว ก็นำมาซอย แล้วก็นี่เป็นพริกหนุ่มนะคะ นำมาล้างน้ำแล้วก็นำมาหั่นค่ะ ต่อไปก็เป็นพริกขี้หนูสวนนะคะ ล้างน้ำสะอาดแล้วค่ะ เด็ดไว้นะคะ แล้วก็มีกระเทียมทุบด้วยค่ะ ลืมถ่ายค่ะ เมื่อวัตถุดิบทุกอย่างพร้อมหมดแล้ว เราจะไปเริ่มลงมือทำผัดเต้าเจี้ยวเดี๋ยวนี้กันเลยค่ะ
อันดับแรกก็เจียวหมูสามชั้นก่อนครับ กระทะมันเป็นสเตนเลสนะมันร้อนง่าย ก็เลี้ยงน้ำมันหน่อย มันจะ ติดง่ายนะฮะ หมูจะติดกระทะง่าย นี้ต้องรีดน้ำมันก่อนนะฮะท่านมาเชนนิด มาแล้วสวัสดีคุณชาติด้วยนะฮะจากสวัสดีคุณชาตินะครับ แล้วก็มาเชนนิด ไลฟ์อินอเมริกาด้วยนะฮะ ช่องของคุณเกษรานะครับนะฮะ ก็นะฮะก็เจียวหมูสามชั้นให้เหลืองรีดน้ำมันออกให้ได้มากสุดก่อนนะครับนะฮะ แต่นี้มันเรื่อง หมายถึงว่าเรื่องของความชอบของแต่ละคนเนาะ บางคนเขาก็ผัดได้สักพักนึงก็ให้หมูนุ่มๆแบบประมาณนี้นะฮะก็จะเจียวลงได้เลย เต้าเจี้ยวก็ใส่น้ำตาลลงไปหน่อยนะฮะใส่น้ำตาลลงไปตัดความเปรี้ยวนิดนึง ให้มันอมหวานอมเปรี้ยว แล้วก็ ใส่ผงนัวลงไปหน่อยนะ <laughs> ขาดไม่ได้นะ พักหลังก็ขาดไม่ได้สำหรับผงนัวนะฮะ เมื่อก่อนไม่ใช้นะฮะ เพราะว่าคุณแม่รีบจะไม่ทานชูรสเลย แล้วก็จะท่านก็จะใช้แต่น้ำตาลอย่างเดียว มาพักหลังแอดมิดเรียกร้อง ขอทานผงนัว คล้ายๆขาดความมั่นใจ
แล้วซื้อมาทำอะไรเห็นมันมีของอยู่ก็เลยเอามาใช้
<laughs> ติดใจตลอดเลยคล้ายๆเป็นยาเสพติดไปละเนาะ ครับ คุณเจษฎาก็สวัสดีคุณ หนูเนาะ สวัสดีคุณบุญนำนะ ก็จะเจียวจนกว่าจะเหลืองนะฮะต้องใช้เวลาหน่อย ครับคุณครูห้อยสวัสดีคุณเจษฎาด้วยนะครับ ก็ฝากติดตามเจษฎาไทยแลนด์ด้วยนะฮะ
คุณเจษฎา ค่ะ
My Tennis Life in America นะครับ และช่องเดียวกันนะฮะ สำหรับช่องของเจษฎาเนาะ
มาชีวิตไลฟ์เป็นช่องสอง เขากำลังทำชั่วโมงมั่งช่องสอง
ก็ต้องเจียวให้เหลือง ต้องเจียวกันให้น้ำมันออกมามากสุดนะฮะ
น้องอ้อยก็บอกใช่ค่ะ
เรา จะได้ไม่อ้วน
อ้อยก็ใส่ แต่สรุปแล้วก็ใส่กันหมดนะพี่ อร่อย แต่พอใส่ก็ใส่แค่พอประมาณก็ไม่ได้ใส่เยอะโอ้ยบางคนใส่เยอะนะ อย่างพวกพม่าเนาะ พวกพม่านะใส่เยอะมากแล้วก็ ชาวอีสานบางคนก็เหมือนกันที่เห็นเวลาเขาตำส้มตำมันนะ โอ้ยเขาใส่เห็นใส่แล้วน่ากลัว <laughs> ใส่เยอะเกินกลัวร่วงหมด <laughs> กลัวขนร่วง
พม่าหรือทางอะไรเขากินคุกกันเลยนะ
พม่านี่คลุกข้าวเลยอ่ะลูกจ้างเราเห็นไหม
คุกข้าวกิน
เอาเล่นเอาโรยข้าวกินเลยอ่ะโอ้ยกินจะได้ยังไง
โอ้ได้น้ำมันเยอะเลย
เดี๋ยวออกหมดนะ น้ำมันหมูผัดก็หอมดี
ใส่น้ำมันเยอะๆอร่อยเหรอ
ก็เจียวมันเยอะไง
โอเค ต่อไปก็จะใส่นี่นะฮะ หอมกระเทียมเจียวนะครับ
กระเทียมลงก่อน หอมลง
นะครับโอ้ นำกระเทียมลงคั่วก่อน พอเริ่มเหลืองก็หอมตามเลยครับ
ไม่ต้อง
เดี๋ยวสักพักนะครับ
ผัดแค่พอสุก ผัดแค่พอหอมออกสุกๆใสๆ
เอาหมูใส่ฮะหมูสับ หมูสับหมูสับครับ วันนี้พิเศษหน่อยอันนี้ใส่หมูสับฮะธรรมดาไม่ใส่ วันนี้พิเศษครับหมูสับ
ทำให้ FC ดูจะได้น่ากินขึ้น ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้หมูสับอะเนาะ
ขั้นตอนสุดท้ายครับเต้าเจี้ยวครับ
อ๋อวันเกิดน้องพร
เต้าเจี้ยวนี้เราปรุงแล้วนะครับ
สุขสันต์วันเกิดจ้า
ใส่ น้ำตาลทรายไปนะฮะ แล้วก็ตามด้วยผงนัว หรือผงชูรสนั่นเองนะ แล้วแต่จะเรียกนะอายิโนโมโตะก็ได้นะ รอให้เขาเดือดครับนะฮะ เพื่อนบอกทำเยอะจังค่ะนะฮะยุทธนา ครับไม่ชอบเต้าเจี้ยวนะฮะอ๋ออันนี้อร่อยนะคุณยุทธนานะครับเป็นเต้าเจี้ยวเปรี้ยว รับรองจะติดใจเลยนะฮะ เดี๋ยวผมทาน แค่สองคนทำไมทำเยอะคะ
สองคน
<laughs> ไม่เยอะครับไม่เยอะครับ
สามมื้อค่ะสามมื้อ
สามมื้อครับนะฮะ คุณยุทธนาไม่ชอบเต้าเปรี้ยวใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่เจียวนะไม่ชอบเต้าเปรี้ยวนะ
<laughs> โอ้ยโอ้ยบอกชอบเต้าที่บ้าน ไม่ชอบเต้าเจี้ยวแต่ชอบเต้าที่บ้าน
ก็ปกตินะฮะก็จะทำกันประมาณนี้นะฮะสำหรับครัวนิดวีแฟมิลี่นะ ทานกันก็สองคนนะเราก็จะทานกันสามมื้อนะฮะ
สามมื้อก็คือมื้อนี้มื้อของวันนี้นะคะ
ก็วันนี้
แล้วก็ตอนเช้า แล้วก็พรุ่งนี้ตอนเย็นอีกมื้อนึงก็หมด
พรุ่งนี้เย็นก็หมดละฮะ เห็นอย่างนี้เนี่ยทานกันเก่งนะครับเนี่ยฮะ นะฮะตั้งให้มันเดือดประมาณนี้แล้วฮะ เพื่อให้เขาสุกเนาะ
ต้องให้เดือดค่ะ ของแบบนี้ต้องให้เดือดพล่าน ชิมเลย คนหน่อยดิไม่คนเลยเหรอ
น่าจะไม่คนอะไรสักคน
คนคนหน่อย
ที่ทำก็จะตั้งไว้ให้เดือดอย่างเงี้ยแล้วก็เอาไม่ต้องคน
อืมพอ อืม เอาชิมจะต้องเติมอะไรไหม
ขอชิมหน่อยนะครับขอชิมหน่อย
ไม่เปรี้ยวใช่ไหม
เปรี้ยวเปรี้ยว
เมื่อนั้นซึ่งต้องใส่น้ำตาลเยอะหน่อยเลยเมื่อกี้
ไปไหน
ใส่น้ำตาลใช่ไหม <laughs> บอกแล้วไม่เชื่อ เมื่อกี้กินตอนสดๆยังรู้อยู่แล้ว
โอ้โหรอบนี้ได้เต้าเจี้ยวมาเปรี้ยวน่าดูเลยครับ
ไปเที่ยวยายไปเที่ยวบ้านยาย
ใส่น้ำตาลนิดหน่อยครับนะฮะ เพราะว่าได้เต้าเจี้ยวเปรี้ยวมาน่าดูเลย อีกนิดนะครับ
อยู่ทัน
มันก็จะอร่อยตอนที่เปรี้ยวนะเขาไม่เรียกว่าเต้าเจี้ยวเปรี้ยวเนาะแต่นี้เราก็ต้อง
มาละสมอง
ตัดหวานนะฮะให้มันเข้ากันนะฮะ มาขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ เราก็จะใส่นี่เลยฮะ นี่ครับ พริกขี้หนูนะฮะ
พริกสดก่อนดิ
ลง ไป
ทำไมไม่ลงพริกสดก่อนพ่อ
ตามด้วยพริกสดนะฮะพริกสด
โอ้ยพริกขี้หนูจะโรยที่หลังเราปิดแก๊สพ่อ ต้องโรยแล้วปิดแก๊สพริกขี้หนูโรยหน้าไม่ตรงเลย
เอาละเอาละเอาได้แล้วเหมือนกัน
รีบปิดแก๊สเลย
เสร็จแล้วก็ปิดแก๊สเลย แล้วกดพริกให้ ได้รับความร้อนนะครับ จากนั้นเสร็จครับนะฮะ ผัดเต้าเจี้ยวเมืองตาก
จะใส่กะทิ
เต้าเจี้ยวเปรี้ยวนะฮะ พอเต้าเจี้ยวเสร็จเราก็จะทานกับผักเครื่องเคียงของเขานะฮะ นี่ก็ผักเครื่องเคียงก็จะมีแตงกวานะฮะ อันนี้บอกขอพริกด้วยนะฮะพริกด้วย แล้วก็กระถินริมรั้วนะฮะกระถินริมรั้วแต่เป็นรั้วชาวบ้านนะครับไม่ได้รั้วผม <laughs> ไปเล่นรั้วชาวบ้านมานะฮะก็กินกับข้าวสวยร้อนๆนะ
ขมิ้นขาว
ก็จะอร่อยนะครับนะ ก็จบไปครับสำหรับรายการเต้าเจี้ยวนะฮะเต้าเจี้ยวเปรี้ยว
และกระถิน
ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ FC ที่รักทุกท่าน และขอฝาก FC ที่รักทุกท่านที่ผ่านเข้ามาดูคลิปนี้ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และคอมเมนต์ข้อความดีๆ ไว้ใต้คลิปนี้ เพื่อให้นิดวีแฟมิลี่ได้มีกำลังแรงใจ สรรหาเมนูอร่อยๆ เมนูแปลกๆ มานำเสนอแก่ FC ต่อไปค่ะ และช่วยดูโฆษณาให้ด้วยนะคะ FC อย่าข้ามโฆษณานะคะ จะเป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ ขอให้ FC ที่รักทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ